ประวัติเหตุการณ์สำคัญของเชียงใหม่และล้านนา นับย้อนเวลากลับไปเมื่อกว่าพันปี หรือก่อนพุทธศักราช 1202 พื้นที่ชายเขาเชิงดอยสุเทพเป็นที่ตั้งของระมิงนคร เป็นพื้นที่ทำมาหากินของชาวลัวหรือละว้า เพลานั้นมีขุนหลวงวิลังคะ กษัตริย์องค์ที่ 13 ของราชวงศ์ลัวครองเมืองระมิงนครอยู่ สุเทวฤาษีและสุกทันตาฤาษีรวบรวมชาวมอญสร้างเมืองหริภุญชัย แล้วเชิญพระนางจามเทวีจากกรุงละโวมาเป็นปฐมกษัตริย์ ขุนหลวงวิลังคะมีราชสารถึงพระนางจามเทวี เชิญชวนให้เข้าพิธีสมรสเพื่อหลอมรวมระมิงนครและหริภุญชัยเป็นแผ่นดินเดียวกัน พระนางจามเทวีปฏิเสธ ขุนหลวงวิลังคะจึงยกทัพมาตีเมืองหริภุญชัย พระนางจามเทวีให้พระราชโอรสแฝดเจ้าชายมหันตยศและเจ้าชายอนันตยศทรงช้างศึกพลายก่ำงาเขียวเข้าต่อสู้และตีทัพขุนหลวงวิลังคะพ่ายแพ้ล่าถอยกลับไป พระนางจามเทวีทราบดีว่าขุนหลวงวิลังคะจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ จึงออกอุบายท้าพนันให้ขุนหลวงวิลังคะซึ่งเชี่ยวชาญด้านการพุ่งสะเนาโดยท้าว่าถ้าสามารถพุ่งสะเนาไปตกในหริภุญชัยก็จะยินดีเข้าพิธีสมรสด้วย โดยให้สิทธิ์พุ่งได้2 ครั้ง ซึ่งขุนหลวงวิลังคะยินดีรับคำท้า ครั้งแรกขุนหลวงวิลังคะพุ่งสะเนาจากเชิงดอยสุเทพไปตกนอกกำแพงเมืองหริภุญชัยทำให้พระนางจามเทวีหวาดหวั่นว่าการพุ่งครั้งที่สองนี้จะมาตกในกำแพงเมือง จึงออกอุบายส่งเครื่องบรรณาการที่ลงมนต์ดำมากำนันขุนหลวงวิลังคะทำให้พลังของขุนหลวงวิลังคะหมดไปพุ่งสะเนามาตกแค่เชิงดอยสุเทพ ขุนหลวงวิลังคะเสียใจที่ถูกหลอกและทำให้ชาวลัวต้องตายไปจำนวนมากเมื่อครายกทัพไปตีหริภุญชัยจึงพุ่งสะเนาขึ้นสู่อากาศและยืดอกรับสะเนาเสียชีวิตศพของขุนหลวงวิลังคะฝังอยู่ที่ยอดดอยม่อนล่องเขตอำเภอแม่ริมเมื่อปีพุทธศักราช 1227 ชาวลัวส่วนใหญ่ทิ้งเมืองหนีกระจัดกระจายไปอยู่ตามเทือกเขาต่างๆด้วยไม่อยากอยู่ภายใต้การปกครองของชาวมอญ นครหริภุญชัยในการปกครองของพระนางจามเทวีเจริญรุดหน้าในทุกด้านและไม่มีศึกใดมาย่ำกรายอีก พระนางจามเทวีสิ้นพระชนม์หลังจากนั้นอาณาจักรหริภุญชัยมีกษัตริย์ปกครองต่อเนื่องมาถึง 49 พระองค์ พญามังราย พญางำเมือง พญาร่วง ถือกำเนิด พญามังรายเดินทางไปศึกษาศิลปวิทยาการที่สำนักวิชาของสุกกทันตาฤาษี ณ เขาธรรมิกะบรรพตกรุงละโว พญางำเมืองและพญาร่วงในวัย 16 พรรษาเดินทางไปศึกษาศิลปวิทยาการที่สำนักวิชาของสุกกทันตาฤาษีจึงเป็นศิษย์ร่วมสำนักและศิษย์ร่วมรุ่น พญางำเมืองในวัย 20 พรรษาขึ้นครองเมืองพะเยา พะยาว หรือภูกามยาว พญาร่วงในวัย 19 พรรษาได้ทำยุทธหัตถีเอาชนะขุนสามชนเจ้าเมืองชอดและได้รับสมญานามเป็นพระรามคำแหง พญามังรายในวัย 21 พรรษาขึ้นครองเมืองหิรัญนครเงินยางเชียงแสนสืบแทนพระราชบิดาที่สวรรคต พญามังรายสร้างเมืองเชียงรายพญามังรายสร้างเมืองฝาง เพลานั้นอิทธิพลของกองทัพมองโกเริ่มแผ่ขยายมาทาง 12 ปันนาเป็นเหตุให้พญามังรายเริ่มมองลงใต้เพื่อขยายพันธมิตรและสร้างความเป็นปึกแผ่นเอาไว้ต่อสู้กับกองทัพมองโกหากจำเป็น พญามังรายได้รับรู้ว่าหริภุญชัยเป็นเมืองที่เจริญเติบโตและเข้มแข็งและคงจะไม่ยินดีเข้าร่วมเป็นพันธมิตรโดยง่ายหากจะเอาชนะหริภุญชัยก็ต้องใช้กลศึกจึงส่งขุนฟ้าหรืออ้ายฟ้าอำมาตย์คนสนิทไปเป็นไส้ศึกที่เมืองหริภุญชัย พญามังรายยกทัพเพื่อไปตีเมืองพะเยาพญางำเมืองขอเจริญสัมพันธ์ไมตรีกับพญามังรายจึงไม่มีการต่อสู้และมาทราบว่าเป็นศิษย์อาจารย์สำนักเดียวกัน พญาร่วงขึ้นครองเมืองสุโขทัย พญางำเมืองกับพญาร่วงซึ่งเป็นพระสหายกันเกิดกรณีเข้าใจผิดกันในเรื่องของแม่นางอ้วเชียงแสนพระสนมของพญางำเมืองจึงได้ขอเชิญพญามังรายเป็นผู้ที่เคารพนับถือและมีอาวุโสมาเป็นผู้พิจารณาคดีความเมื่อตัดสินคดีความและเป็นที่พอใจของคู่กรณีแล้วสามกษัตริย์พญามังรายพญางำเมืองพญาร่วงได้ร่วมทำพิธีถือน้ำพิพัฒน์สาบานเป็น